สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปใช้ในการแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อสักครู่นะคะ ครูกำลังดูสินค้าจากร้านค้าออนไลน์อยู่เลยค่ะ ก็เพราะว่าสถานการณ์ด้วยโรคระบาดของไวรัสโคโรนาในขณะนี้นะสิคะทำให้ครูไม่สามารถออกไปซื้อของที่ร้านค้าได้ค่ะ แต่ครูมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อกระเป๋าเดินทางค่ะ เงื่อนไขของครูมีเพียงอย่างเดียว คือกระเป๋าเดินทางใบนี้ จะต้องสามารถใส่เจ้าไม้เบสบอลอันนี้ได้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ครูทราบจากร้านค้าออนไลน์ก็คือขนาดของกระเป๋าเดินทางนั่นเอง ซึ่งเขาจะบอกความกว้าง ความยาว และความลึกของกระเป๋ามาให้ค่ะ แต่ข้อมูลนี้ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ครูแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ครูจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้ในเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะช่วยครูแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร เดี๋ยวไปติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เรียกด้าน เอ บี ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เรียกด้าน เอ ซี และ บี ซี ว่าด้านประกอบมุมฉาก สังเกตว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดโดยที่ C แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใด กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก คือ C ยกกำลังสอง เท่ากับ A ยกกำลังสอง บวก B ยกกำลังสอง มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาค่า c นักเรียนลองสังเกตซิว่า ด้านใดคือด้านตรงข้ามมุมฉาก และด้านใดคือด้านประกอบมุมฉาก จากความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะได้ c ยกกำลังสองเท่ากับ หก ยกกำลังสองบวก แปด ยกกำลังสอง เท่ากับ สามสิบหก บวก หกสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อย c ยกกำลังสองเท่ากับ สิบคูณสิบ ดังนั้น c เท่ากับ สิบ ตอบ สิบ หน่วย ตัวอย่างที่สอง จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาความยาวรอบรูป นักเรียนลองสังเกตซิว่า ด้านใดคือด้านตรงข้ามมุมฉาก และด้านใดคือด้านประกอบมุมฉาก จากความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะได้ c ยกกำลังสองเท่ากับ แปด ยกกำลังสองบวก สิบห้า ยกกำลังสองเท่ากับ หกสิบสี่ บวก สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ สองร้อยแปดสิบเก้า c กำลังสองเท่ากับ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด c เท่ากับ สิบเจ็ด ดังนั้นความยาวรอบรูปคือ แปด บวก สิบห้า บวก สิบเจ็ด เท่ากับ สี่สิบ ตอบ สี่สิบ หน่วย ตัวอย่างที่สาม จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาความยาวรอบรูป นักเรียนลองสังเกต ด้านใดคือด้านตรงข้ามมุมฉาก และด้านใดคือด้านประกอบมุมฉาก จากความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะได้ ยี่สิบห้า ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง a ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า ยกกำลังสองลบ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ สี่สิบเก้า a ยกกำลังสองเท่ากับ เจ็ดคูณเจ็ด a เท่ากับ เจ็ด ดังนั้นความยาวรอบรูปคือ เจ็ด บวก ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าสิบหก ตอบ ห้าสิบหก ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ที่ หนึ่งจุดสาม ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ จบแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับ